สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูรถในหน่วยการเรียนรู้คมนาคม วันนี้ครูรถมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ นิทานเรื่องอะไรนั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ นิทานเรื่องไปอย่างไรดีนะ เรื่องโดยตุ๊กปอง ภาพโดยพี่หลี ไปอย่างไรดีนะ ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปอง สองพี่น้องยักคิ้วหลิ่วตา วันนี้ดีใจหลายหลาย พรุ่งนี้จะได้ไปเยี่ยมปู่ย่า พ่อยืนยิ้มเผลเก๋ไก๋ พวกเราจะไปอย่างไรดีนะ รถไฟรถทัวร์เรือดี รถไฟฟ้าแท็กซี่เครื่องบินลัดฟ้า รถไฟฉึกฉักฉึกฉัก ปูนปูนช้ามากไม่ไปละจ้า รถทัวร์แปรนแปรนปานปาน อุ๊ยช้าเหมือนกันไม่ไปละจ้า นั่งเรือลอยน้ำละล่อง ตุ๊บป่องตุ๊บป่องไม่ไปละจ้า รถไฟฟ้าหรือรถแท็กซี่ ไม่มีไม่มีไปบ้านปู่ย่า เครื่องบินปรือปรือไวไว วุ้ยแพงเกินไปไม่ไหวละจ้า ปิ๊งปิ๊งพร้อมกันทุกคน งั้นไปรถยนต์ของเราดีกว่า ลูกๆนั่งเบาะข้างหลัง พ่อขับแม่นั่งข้างพ่อข้างหน้า บ้านปู่อยู่ไกลหรือเปล่า กะดูคร่าวๆสี่ชั่วโมงกว่าๆ ทางกว่าสามร้อยกิโล โอ้โห โอ้โห ไกลเหมือนกันนะ ถ้าไปรถไฟฉึกฉัก ใช้เวลาสักหกชั่วโมงกว่าๆ รถทัวร์ไม่ต่างกันนัก ใช้เวลาสักห้าชั่วโมงกว่าๆ ถ้าไปเครื่องบินเร็วดี ห้าสิบนาทีถึงบ้านปู่ย่า รถยนต์ของเรานี่แหละ ได้พักได้แวะไม่เมื่อยไม่ล้า ขับมาเกือบห้าชั่วโมง พ่อขับรถตรงไปรั้วข้างหน้า รั้วกฐินเขียวเขียวสดสด ชะลอจอดรถหน้าบ้านปู่ย่า ใต้ต้นมะขามเทศใหญ่ บนแคร่ไม้ไผ่นั่นไงปู่ย่า พ่อแม่ไหว้ย่าไหว้ปู่ หลานหลานนั่งคู่กราบปู่กราบย่า ปู่ย่าอารมณ์ดีดี ยิ้มแย้มตาหยี ถามหลานหลานว่า คืนนี้จะนอนกับใคร หลานตอบเสียงใส นอนกับปู่กับย่า นิทานก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆ นิทานในเรื่องนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเกี่ยวกับอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปอง คุณพ่อคุณแม่จะเดินทางไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าใช่ไหมคะ เด็กๆคะ แล้วนิทานในเรื่องนี้มียานพาหนะอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีรถยนต์ รถไฟฟ้า รถแท็กซี่ รถทัวร์ เรือ เครื่องบินค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เมื่อเด็กๆฟังนิทานของครูรถจบแล้วนะคะ เด็กๆสามารถนำไปบันทึกลงในสมุดนิทานได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ